เกมกันไหมครับ เจ้าโตเปิดมาให้เจ้าคิงแม่หลอกไปหนึ่งทีแล้วก็ให้มาที่เจ้าโตครับแม่เจ้าคุณที่บีบเลยครับ แล้วยังไงสู้แรงสิงโตไม่ได้ครับ แม่
สีชมพูเล่นบอล
เอาละครับสีชมพูเล่นบอลครับ เล่น เอาละครับสีชมพูเล่นสั้นๆมาครับเจ้าแต้มจิ้มออกข้างไปอีกหนึ่งรอบครับ
นี้ใครได้ครับแต้มจังหวะนี้ ไงส่งให้คิว
เล่นไปที่เจ้าคิวคิวที่เจ้าแต้มแต้มเห็นหรือเปล่าแหวกแหวก
ส่ง แต้มง่ายไปแล้วไปแล้ว
แหวกแล้วหักมาที่เจ้าเด
แล้วไปแล้วไปแล้ว
แล้วยังไงครับแหมเจ้าคุณจะเก็บได้หรือเปล่าแล้วปล่อยออกข้างไป
ไง ยังอยู่
เอาละสีชมพูเล่นครับ
นี่เจ้าคุณส่งให้เจ้าคิว
เอาละบอลตีย้อนมาที่เจ้าคิวคิวมองให้มาที่เจ้าคุณเจ้าคุณโยกมาแล้วติดเจ้าไก่อีกแล้วครับแม่เจ้าไก่มาเองมาไก่มาเองไก่มาเองแล้วก็ตัดแหวกมายังไงครับเจ้าเดนแล้วก็จิ้มออกหลังไปครับ
ยังอยู่
ยังอยู่ครับแม่สีชมพูเกือบโดน
จังหวะนี้ยังอยู่นะ
เอาอีกลูกไก่เอาอีกไก่เอาอีกลูกเอาอีกโอ้โห
ตีเสมอ
แม่วันนี้ของจริงครับ
เจ้าไก่นี่ของจริงครับวันนี้ สุดจริงๆครับเจ้าไก่ เจ้าเก่งบอลยิงเจ้าเก่งแล้วโยนยาวมาถึงเจ้าแต้มเจ้าแต้มเก็บแล้วไงมีคนเก็บแล้วก็เจ้าคุณวิ่งไปเก็บครับนะครับเล่นสั้นๆมาที่เจ้าคุณ
นี่ เจ้าคนว่าไง เจ้าคิวเจ้าคิวแหวกไปอยู่ยิงครับ
ครับแม่เจ้าคิวแหวกมา สิงโต บล็อกคิวเคลียร์ เอาละครับ
นี่เจ้าไก่
เอาละครับจังหวะนี้ไกเล่นสั้น เปล่าครับ
สีฟ้าเข้ามารับบอลหน่อยลูกสีฟ้า
เอาละครับแล้วก็เล่นมาติดเจ้าแต้มเจ้าคุณเจ้าคุณแล้วก็ไม่ทันครับแม่
สีฟ้าไม่มีใครมารับบอลเลย
เอาละเป็นลูกคิกอินด้านข้างของสีฟ้า เอาละครับสิงโตเป็นคนเล่นครับแม่
เปลี่ยนเพื่อนว่างเลย
ยังไงครับจะเปิดโด่งจิ้มมาแล้วก็ยังไงครับแม่เข้ามือเจ้าเก่งไปครับเจ้าเก่งให้มาที่เจ้าแต้มเจ้าแต้มมองแล้วก็ติดเจ้าไก่ไปยังไงยังไงยังไง
สิงโตไก่ไหนเมื่อไหร่ไก่อ่ะ ไก่เลี้ยงไปไก่เลี้ยง
มาไก่มาเองไก่มาเองฟาว
เล่นต่อไปครับกรรมการไม่เป่าเร็ว
เอาละครับแม่ไม่ฟาวแม่แล้วก็จิ้มมาลูกนี้เข้าทางเจ้าคิงเจ้าคิงไก่ไก่จะสไลด์ยังไง3
สิงโตว่าไงเจ้านี้ เจ้าคิง เจ้าคิง
3 3 1 3 1ยังไงเหลือไม่เหลือ เอาละแม่สีชมพูขึ้นนำสีฟ้าไป2-0
แต้มเก่งมาก
แม่ เกมลุกสีชมพูนี่ สร้างสรรค์จริงๆครับ เอาละครับแม่ นะครับแม่เจ้าแต้มเดินบีบเลยครับจังหวะนี้ติดเจ้าเฟิร์สเจ้าเฟิร์สมาเองเฟิร์สมาเอง เฟิร์สมาเองเฟิร์สยังไงแต่หักเสาสองมามันติดเอาแล้วติดเจ้าแต้มมาที่เจ้าสิงโตสิงโตเสียมาที่เจ้าคิงเจ้าคิงครับเฟิร์สเก็บได้หรือเปล่าเฟิร์สแย่งแย่งแย่งแล้วลื่นเอาครับเจ้าแต้มกับเจ้าคิงแย่งกันอยู่แย่งกันอยู่เจ้าแต้มเจ้าคิงยังไงคิงแข่งโปกแข่งโปกเอามาที่สิงโตเข้าทางเจ้าเฟิร์สทำไม่ทันแล้วก็ทำไม่ทันแล้วก็ทำไม่ทันทันครับเอาจังหวะนี้ออกข้างไปครับ
ไปครับไปนะ ไปต่อครับ ยิงไปไหนครับ จุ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 อะไรนะ ตา ตัด
หลังจากที่พักครึ่งแรกนะครับคุณครูจิรศักดิ์ได้ไปวางแผนให้สีฟ้านะครับสีชมพูก็ขึ้นนำไป2-0 นะครับ
เอาละครับแม่
วางแผนให้มังกรยังนั่งสูบแอมโมเนียอยู่เลยอ่ะ
เอาละครับบอลอยู่ที่เจ้าแต้มแล้วก็ใส่ซ้ายแล้วก็ออกข้างไปครับ
สีฟ้าเสิร์ฟ
เดชานนท์เดชานนท์เด
แม่ยิงไม่ดีครับเจ้าแต้มลูกนี้เอาละครับแม่มังกรลงสนามอีก
เปลี่ยนตัวนะ
กี่รอบแล้วครับเนี่ย
ไก่หลอกครับ
เดบาเองครับโอ้ไก่ไปแล้ว
เอาละครับเจ้าไก่มาเองแล้วก็ฟาวล์
เล่นแรงกันเกินนะครับ
แม่
นะครับดูนักกีฬาหน่อยครับดูนักกีฬาหน่อยไหวไหม
จะคุณบอกคุณแรงผมก็แรง
นักเรียนออกนักเรียนออกนักเรียนโอ้ยตายแล้วร้องไห้แล้วนะครับเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว
เอาไงครับแม่เจ้าไก่เจ็บไปแล้วครับโอ้โห
เปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว
บอลไหล
เอาละครับสีฟ้ายังไงครับขาดกองหลังไป ตัวหนึ่งครับ ยังไงครับสู้ต่อไปครับสีฟ้าแล้วก็แม่
เดี๋ยวรอเปลี่ยนตัวลูกรอเปลี่ยนตัว
บ่ายแล้ว 8 นาที
สเปรย์ดีใช่ไหมครับ
ไม่ ไอ้นู่นมันนะ
แม่เจ้าไก่จะลงอีกแล้วมั้งครับเนี่ยดูทรง
มาอยู่ไม่ได้
เดี๋ยวก่อนลูกให้น้องเล่นก่อนเล่นเลย เดี๋ยวมาเปลี่ยนได้เลยครับเปลี่ยนได้เลยมา
เอายังไงครับจังหวะนี้แย่งกันไปเองแย่งกันเองและยังไงชมพู
สีชมพูเองครับ หมดเวลา
แล้วก็หมดเวลาการแข่งขัน